ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
นาทีเผชิญหน้าระอุค่ะเขมรโวยทหารไทยล้อมรั้วตาเมือนธมถือปืนหลบหลังต้นไม้ขู่เดือดอย่าเข้ามาใกล้เด็ดขาดค่ะ เพจดังเปิดนาทีเผชิญหน้าระอุเขมรโวยทหารไทยล้อมรั้วตาเมือนธมถือปืนหลบหลังต้นไม้ขู่เดือดอย่าเข้ามาใกล้เด็ดขาดเจอทหารไทยตะโกนกลับถึงกับเหวอค่ะ หลังจากที่มีการหยุดยิงระหว่างทหารไทยกัมพูชาและฝ่ายไทยสามารถยึดพื้นที่ไว้ได้ 11 จุดค่ะหนึ่งในนั้นก็คือปราสาทตาเมือนธมค่ะซึ่งเคยมีปัญหาที่ชาวกัมพูชาพยายามเข้ามาแสดงสัญลักษณ์และแสดงความเป็นเจ้าของจนเกิดความวุ่นวายอยู่เนืองๆนะคะแล้วก็มีเสียงเรียกร้องค่ะให้มีการล้อมรั้วปราสาทตาเมือนธมนั้นซึ่งตอนนี้ทหารไทยก็จัดให้ค่ะมีการล้อมรั้วลวดหนามปราสาทตาเมือนธมแล้วแล้วก็ปิดทางขึ้นฝั่งเขมรหลังทหารไทยยึดเบ็ดเสร็จค่ะทั้งนี้บริเวณปราสาทตาเมือนธมในอดีตค่ะเคยมีการล้อมรั้วมาก่อนแล้วนะแต่ได้ถูกรื้อออกเมื่อรัฐบาล2ประเทศต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างกันในปี 2554 ค่ะนอกจากนี้ค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่2ได้ออกคำสั่งปิดตาเมือนธมในวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมานะเพื่อเป็นมาตรการตอบโต้กรณีกัมพูชาวางทุ่นระเบิดทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ 5 นายค่ะที่ช่องอานม้าแต่ในระหว่างที่ทหารไทยกำลังล้อมรั้วทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้าใส่นะเป็นจุดเริ่มต้นการปะทะกันด้วยกำลังอาวุธต่อเนื่องมาจนกระทั่งมีข้อตกลงหยุดยิงนะในเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งฝ่ายไทยก็สามารถยึดพื้นที่ไว้โดยเบ็ดเสร็จนะคะแล้วก็ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 2 กันยายน 2568 ค่ะทางเพจชุมชนคนสุรินทร์ค่ะได้โพสต์คลิปนะคะแล้วก็ข้อความค่ะระบุบอกว่ามึงมีสิทธิ์อะไรมาห้ามทหารไทยถ้าอยากมีปัญหาก็ขึ้นมาเหมือนแต่ก่อนดิแล้วจะรู้นะที่นี่ปราสาทตาเมือนธมดินแดนประเทศไทยค่ะ
យើងដល់ ដើម បេង ដែលគឺ
អត់ ឲ្យធ្វើ តទៀត ទេណា
ចកាមួបងចកាតម្រង់មកអាដើមទីដើមកាញ់ណាបងដើមកាញ់អាលបងគេចាស់មុនណាបងបានហើយឈប់ធ្វើទៅបានហើយ
បើនៅធ្វើទៀតយ៉ាត់មានបញ្ហាទៀតហើយ
កាយរុញលួសមកថែមបច្ចាច់អានេះហើយ
កាយអានោះយកលុះមកថែម
បកាយរុញ ចេះហើយ
តម្រង់ អានេះអស់
រុញលួសចូលមកក្នុង
ហ្នឹងបកាយហើយរុញលួសមកថែម
បានហើយឈប់ធ្វើទៅអើឈប់ហើយចេះធ្វើតែល្វើនោះឈប់ហើយអើយ
អាហ្នឹងហើយពាក្យថាឈប់ហ៎។
ទៅចូលនេះ។
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 1 กันยายน 2568 ค่ะทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์คลิปและก็ข้อความนะระบุว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา 1 กันยายนทหารเขมรโวยวายเห็นทหารไทยกำลังวางลวดหนามหีบเพลงบนดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยโดยตะโกนขู่ทหารไทยว่าอย่าเข้ามาในแนวดินแดนของกัมพูชาทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าเข้าแนวชายแดนเด็ดขาดปล่อยให้ผู้ใหญ่จัดการรัฐบาลจัดการค่ะ
ហ្នឹងហើយតែកុំឲ្យចូលខ្សែវ័នអើសាច្បាស់មាននិយាយលេងសើចទេណាអត់មាននិយាយលេងសើចអត់មានចូលខ្សែវ័នណាទេណាគ្នាត្រូវស្ដាប់គ្នាសិតគ្នាយើងទេចង់រស់ទាំងអស់គ្នាចង់និយាយថាយើងកុំឲ្យចូលខ្សែវ័នធ្វើអីទៅតែកុំឲ្យចូលខ្សែវ័នខ្ញុំណាកុំឲ្យចូលព្រំដែនកម្ពុជាទុកឲ្យថ្នាក់លើដោះស្រាយរដ្ឋាភិបាលដោះស្រាយ។
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493